สวัสดีครับวันนี้มันจะมาเล่นแบบ Tower Defense RNG นะครับ ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า RNG มันหมายความว่าอะไรทุกคน ก็อย่าง So RNG Anime RNG อะไรประมาณนี้ ส่วนคนที่ยังไม่รู้นะครับก็ เอ่อมัน มันเคยฮิตนะแบบแนว RNG แล้ว คำว่า RNG นะคนไม่รู้ความหมายนะครับ แต่ว่า เอ่อ map แทบจะทุก map ที่มีคำว่า RNG นะครับ จะมีเป็นการสุ่มตลอดเลยนะ สุ่ม สุ่มอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตามธีมของ map สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆกว่าจะได้อะไรดีๆนะครับ โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็น Tower Defense นะ อืม ทุกคนเคยเล่น Tower Defense อยู่แล้วเนาะ โอเค เปิดมาได้ เอ่อ ธนูที่ยิงธนูครับ โอเควางไปเลย ซอมบี้ก็จะโผล่มาครับ ตอนนี้เราก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยได้เลเซอร์ วางนี้ โอเค สุ่มอีก เอ่อ ได้ที่ยิงธนูอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคน เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า Emperor Power ด้วยอะทุกคนสุดยอด อ่าฮะ เฮ้ย เทอร์เน็ต อืม ได้แหละไอ้นนท์จะเอาอันนี้ เทอร์เน็ตอีกแล้ว อืมเลเซอร์อีกแล้ว เฮ้ย เทอร์เน็ตแบบ toxic อู้ เปลี่ยนที่กับอันนี้กัน แล้วคนต้องเปลี่ยนเป็น เอ่อ อืม เอ่อ ทุกคนคิดว่าไหนดีกว่า มันดูดีทั้งคู่เลยเนาะ เราคงว่าเหมือนเดิมน่าจะดีนะครับทุกคน อ้าวเฮ้ย มีพื้นที่เพิ่ม จัดไปเลยดิ เออ เราอะไรทุกคนรออะไร จัดไปเลย อือหือพวกเราจะไม่เอาอะไรกากๆนะครับ พวกเราไม่เอา เทอร์เน็ตแบบ accelerate อะไรเนี่ย accelerate อืม เอาเปลี่ยนที่กับอันนี้ดีกว่าทุกคน อัปเกรดอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ อืม อัปเกรด เลื่อนไม่จำเป็นนะทุกคนอัปเกรดเออโชคดีกว่า ที่เหลือก็แบบ อัปเกรดเลื่อนหมดเลยนะครับ อืม ระหว่างนี้ก็สุ่มไปเพลินๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก เฮ้ย Planet Super Charge โอ้ มันต้องอย่างนี้สิทุกคนต้องอย่างนี้ เออเทอร์เน็ต มีอีกแบบหนึ่งแล้วอันนี้เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนเลยดีกว่า ตอนนี้มีแต่เทอร์เน็ตแล้วทุกคน อืม ส่งไปยาวๆไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ ชิวๆ เฮ้ย Inferno เปลี่ยนเลยเลเซอร์แบบ ไฟร้อนแรง ร้อนแรงจนตัวไหม้ อืม ฮะ นี่คือ วี พี โอเค เฮ้ยทุกคนมันติด burn อะ หรือพูดง่ายๆก็ติดไฟเลยทุกคน อืมอันนี้วางอะไรได้ อืมเดี๋ยวพึ่งแล้วกันทุกคน สุ่ม ต่อ เฮ้ยเมื่อกี้มีหนึ่งใน โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้อีกนิดนึงเองอ่ะ เสียดายจัง อืม ไม่เห็นจะได้อะไรดีๆเลยอ่ะ อืม อือฮึ คอสโบอีกแล้ว เฮ้ยไม่ได้การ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 เราก็พูดภาษาอะไรเนี่ยตอนนี้ ไม่ได้การนะ อ่า minigun นะครับ minigun ปืนยิงรัวๆที่เรารู้จักกันนะครับ อืม auto speed นี่มัน อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย โชค โชคเพิ่มขึ้น ขอดูในกระเป๋าเลย อ๋อ ทางออก มันมีเปลี่ยนแบบได้ด้วยทุกคน อืม นอนเพิ่มดีกว่า โอเค นี่คือ เอ่อ เหมือนตัวมันจะเริ่มโหดขึ้นแล้วนะครับ เอ้ย Infernal อีกอันหนึ่งมาแล้วทุกคนได้เวลาเปลี่ยน Infernal มาเลย โหกล่องอยู่สักไกลเลย อืม ออร่าเหรอ เฮ้ยมีออร่าด้วย อ๋อ นี่ทุกคนออร่า ขอเถอะ ขอ lucky ขอแค่ lucky ก็พอ แล้วคุณไม่เอาอะไรอ่ะ ขอแค่ lucky ขอเหอะ lucky อ๋อ โอ้ power ขอเถอะ lucky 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 ฮะ วิสปี้ เออ วิสปี้ โอ้ ระยะไกลขึ้นเองอ่ะ ใส่ไปก็ได้ ได้กล่องอีกแล้ว ได้กล่องง่ายจัง มา ขอเถอะ เฮ้ย โอ้ ทำไม ทำไมกันทำไม ทำไม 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 เออ อ๋อ เมื่อกี้ Lucky Boost มัน ใช้เลยเหรอ อ๋อ ออโต้ อันนี้ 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 อันนี้คือใส่เหรอ โอเค ไม่ได้ใส่ Crossbow Infernal ไม่เอา น่าจะเก็บอันที่แรๆไว้นะครับ ส่วนอันที่ไม่แรมันก็ปัดออกไปนะ เฮ้ย เทสลา เทสลา พวกเรารวยแล้วทุกคน พวกเรามีรถเทสลา ไม่ใช่เทสลานะครับ ฮะ เทสลาสองอัน